สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Cliff Happy by น้องอะตอมกันอีกแล้วและช่อง Channel
ปีโปปายค่ะ ชื่อน้องนัชชานะคะ
ชื่อพี่อะตอมนะคะกดใครชอบพี่อะตอมกดหนึ่งใครชอบน้องนัชชากด
2ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาในแนวกล่องสุ่ม จะเป็นกล่องสุ่มแบบไหนนั้นก็ไปดูเลยนะคะ คนรวย versus คนจน ยิงฉุบกันค่ะมาเร็ว
ยิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ
พี่ตอมเริ่มก่อนนะคะ โดยพี่ตอมจะเป็นคนรวยน้องนัชชาจะเป็นคนจนนะคะ อย่าง ที่ตอมพูดไปแล้วนะคะว่า คนรวย versus คนจนนะคะ แล้วมาดูกล่องสุ่มคนรวยกันค่ะ ก็จะเป็นน้องหมีปุ๊กปิ๊กนะคะ ถือเป็นกระเป๋าได้เลยนะจ๊ะ อันนี้สั่งมาจาก Lazada ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เรามาแกะกันเลย ของเยอะมากค่ะ เรามาเริ่มของที่ชิ้นหนึ่งเลยค่ะ ของชิ้นแรกนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นสติกเกอร์ ABC นะคะ นี่ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างในมีน้องหมาพันธุ์พุดเดิ้ลด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มาดูของชิ้นต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรายนะคะ นี่นะคะจะเป็นทรายเป็นกล่องแอปเปิลเนาะ นี่ต้มสั่งจากลาซาด้าในราคา 500 บาทนะคะ ก็คือของตอมนะคะ ก็จะแบบ คือว่าของตอมนะคะ ก็แบบไม่ได้หมายถึงว่ากล่องละ 500 นะคะหมายถึงว่ารวมกันกล่องละ 500 ใช่ไหมคะนี่ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นทรายมหัศจรรย์นะคะ นี่น่ารักมากๆเลยทุกคนทรายมหัศจรรย์แบบนี้นะคะ นี่มีการระบุราคาไว้ด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้ 20 บาทค่ะ ต่อไป จะเป็นจี้ผีเสื้อนะคะ ของพี่นาชาจะมีไหมนะถ้ามีก็กด2นะคะ ถ้าไม่มีก็กด1พี่ตอมคิดว่ามันต้องมีแน่เลยทุกคน น่ารักมากๆ เป็นจี้สร้อยคอนะคะ ต่อไปของจิ๋วมานำเสนอแล้ว นี่นะคะจะเป็นน้ำของจิ๋วนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำสไปซ์นะคะเพื่อนๆ สามารถเปิดฝาได้ด้วยนะคะ ซื้อมาจากร้านไดโซะค่ะ เปิดฝาได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็น สวัสดีฉันคือคนรวย โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นพวกพวงกุญแจนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 140 บาทนะคะ คุ้มหรือไม่คุ้มนะ อันนี้นะคะจะเป็นที่ติดกิ๊บค่ะน่ารักมากๆเลยติดเลยจ้า ต่อไปนะคะจะเป็นกำไลค่ะเป็นกำไลแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยค่ะใส่มือก็สวยนะ อีกอันนึงเป็นกำไลแบบแนวขลังๆใช่ไหมคะน้องอาชา
ใช่ค่ะ
เป็นกำไลแนวขลังๆนะคะนี่น่ารักมากๆเลย ใส่เข้าไปก็สวยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะจะเป็นของจิ๋วแล้วจะเป็นอะไรคะน้องอาชา
ก็ จะเป็นของจิ๋วค่ะ
ของจิ๋วเป็นแก้วน้ำนะคะ <laughs> เป็นแบบนี้น่ารักมากทุกคน นี่น่ารักมากๆเลย ลองเป็นแบบแก้วน้ำไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าของจิ๋วนี่กล้องตอมจะโฟกัสยากนิดนึง ถ้าไม่ใช่กล้องที่ตอมถ่ายแต่ก่อนนะ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะแบบสำหรับแบบโต๊ะทำงานเป็นแบบโต๊ะทำงานก็จะเห็นโต๊ะทำงาน
ก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดไฟแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
เพื่อนๆก็จะเห็นโต๊ะทำงานของน้องอะตอมเราใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะ สว่างมากคน
อันนี้ของพี่อะตอมนะคะ
ใช่ค่ะ
ของน้องนัชชาก็ยังไม่เปิดให้ดูนะคะ
แต่พี่ตอมเริ่มสงสัยแล้วอะว่าของน้องอาชาต้องมีแน่ๆเลยต้องเป็นสีฟ้าแน่ๆเลยค่ะต่อไปสกุชชี่นะคะน่ารักมากๆเลยเป็นของแท้นะคะราคาอยู่ที่185 บาทค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะของจริงนะคะบีบให้ดูเลยสโลมากเลยค่ะน้องอาชาบีบดูสิ
ปิ๊บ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 
โห เสร็จแล้วนะคะของพี่อะตอมต่อไปของคนจน ดูเลยค่ะเก็บของก่อน โอเคค่ะมาดูกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ ก็จะกล่องใหญ่หน่อยนะคะ ก็อันดับแรกก็จะเป็นโคมไฟแบบพี่อะตอมนั่นเองค่ะก็จะของพี่ก็เป็นสีฟ้าค่ะ
อุ๊ยพี่ว่าแล้วของพี่นาชาต้องมีค่ะเปิดสวิตช์สิ
เปิดสวิตช์ปิ้ง
อุ๊ยสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนกับของพี่อะตอมเลยนะเนี่ย
ต่อไปอย่างที่ต่อไปค่ะก็จะเป็นก็ถอดยากหน่อยนะคะ เอื้อ แอะ ก็จะต้องถอดอันนี้ก่อนค่ะ
ได้ไหมอะพี่นาชานั่งคนไม่เห็น นั่ง
ก็ได้มาเป็น เงิน500 บาทค่ะ
เป็นเงินนะคะจำนวน500 บาท แต่หวังว่าคุ้มไหม ต่อไปเป็น
Pop It ค่ะ
Pop It มาฟังเสียงกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าฟินไหมอ่ะพี่นชามาไว้ตรงกล้อง มา เลย
มีเท่านี้ค่ะ
เย้ฟินไหมคะ เรามาดูในกล่องกันค่ะกล่องสภาพหน้ากล่องนะคะ
ก็ ไม่ได้แกะอย่างนี้นะคะก็จะแบบแกะอย่างนี้ไปเลย
ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ทุกคนไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวพี่อะตอมมานะคะเดี๋ยวพี่อะตอมเนี่ยขอไปทำความสะอาดบ้านกันค่ะเดี๋ยวมานะคะ
อย่างต่อไปก็จะเป็น คน เป็น สีค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวแกะสีให้ดูเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เป็นประมาณนี้เลยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะสีตัวน้อยนะคะ โอ้ทุกคนสีตกนะคะ ก็ปิดแล้วก็มาดูอย่างต่อไปเลยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็น น้องกระต่ายค่ะ มี2ตัวนั่นเองค่ะ ก็จะให้ดูชัดๆเลยนะคะ เป็นน้องมีแก้มด้วยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะวางไว้เลยนะคะ น่ารักมาก ต่อไปก็จะเป็น ยางมัดผมค่ะ เป็นอีกแล้วเหมือนตอน เปิดกล่องสุ่มตอนนั้นเลยนะคะ ตอนกล่องสุ่ม EP ที่1เลยค่ะอันนี้ EP ที่2นะก็จะเป็นเหมือนกันเลยเป็นแมวหมีเพนด้าเลยนะคะ ต่อไป ก็จะเป็นเงินอีกแล้วค่ะเป็นเงิน200 บาท นี่ กี่บาทไม่รู้นะคะรวมกันเนี่ย ก็จะเป็นกล่องค่ะเป็นกล่องรูบิกนะแต่ไม่ใช่ในของเป็นรูบิกค่ะ ก็จะเป็น ว้าว ก็จะเป็นดอกไม้ตะมูตะมิเลยค่ะ นี่น่ารักเนาะ เอาไว้กับน้องกระต่ายค่ะ แล้วเราก็จะ พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจเนาะ น่ารักเลยเป็นหมีด้วยค่ะ
เครียดต่อมาแล้วนะคะ
มาแล้วก็เป็นพวงกุญแจอีกแล้วค่ะก็จะเป็นมีสองมีสามอันเลยนะคะ นี
ใช่ค่ะ
่ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น น้องนกฮูกค่ะ เหมือนตอน EP 1อีกแล้ว นี่ทุกคน ต่อไปเลยค่ะ โอ้ทุกคนกล่องหล่น แล้วก็จะมาอีกต่อสายวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็จะมาเปิดกันเลยนะคะก็จะเป็น นี่แบบนี้ด้วยค่ะเป็นรูป เท้าแมวนะคะ แล้วก็เป็นสายวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยก็จะเล่นให้ดูเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย
เพื่อนๆนะคะก็ต้องขอโทษเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพี่อมขอข้ามรายการนี้ก็คือพี่ตอมแบบคือก็ต้องขอโทษนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าคือว่าที่พี่นาชาสั่นนะคะเนื่องจากว่า หมามากัดขาค่ะ ไม่ใช่หรอกนะคะน้องดุกดิกมากัดขาที่เรา รีวิวไว้ EP 1เนาะน้องดุกดิกมากัดขาพี่นาชานะคะ
แล้วก็เป็นกล่องค่ะสายวิทยาศาสตร์ก็รีวิวเป็นนะแล้วก็กล่องสีขาวเลยค่ะ กล่องสีขาวอีกแล้ว แล้วเราก็จะนั่งก่อนเลยค่ะก็จะได้กล่องสีขาว น่าดีบอกเลยทุกคน ก็จะมาเปิดกัน แวบ การ์ดอีกแล้วค่ะมันคือการ์ดอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็นชิโนบุเลยค่ะชิโนบุเนาะ ค่ะชิโนบุฝั่งที่หนึ่งเนาะ อย่างที่สองก็จะเป็นการ์ดอีกแล้วก็จะเป็นแบบชื่ออะไรไม่รู้นะให้ทาย2 นาทีค่ะ แล้วก็จะเป็นเนสโก
นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ
ตัวที่สองก็จะให้ทาย2 นาทีค่ะ
นี่นะคะ
แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะว่าตัวนี้ชื่ออะไรค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ขนมค่ะ เป็นคุกกี้เนาะเป็นสาหร่ายคุกกี้นะคะก็พี่อะตอมกับน้องนัชชาก็จะแบบ ชอบกินมากเลยค่ะ อย่างที่ต่อไป ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดกันนะคะ ก็จะเป็นน้องปิกาจูเลยค่ะ แล้วก็เป็นลูกอมนะคะแตงโมแล้วก็กบลาวสีชมพูค่ะ ก็จะเป็นกิ๊บหมีก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นยางมัดผมค่ะเป็นไดโนเสาร์เนาะ แล้วก็กำไลค่ะเป็นสีสวยมากแล้วก็ น้องตัวนี้เลยค่ะ คือแบบน่ารักมาก แล้วก็ได้โอวัลตินมา3 ซองอีกแล้วค่ะ3 ซองเนาะ ก็จะ เป็นลิปสติกเลยค่ะ ก็จะเป็นพวงกุญแจ ดอกไม้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นยางมัดผม2 อันนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นแหวนค่ะ แล้วก็เป็นผีเสื้อ แล้วก็มาเป็นอัน มียางลบเลยค่ะก็ เทออกเลย ยางลบลิปสติกเอามาตอกเลยค่ะว่ามีสีอะไรบ้างนะ
บอกพัดลมมาเปิดตม
ก็จะมี
อยู่ได้ยังไง เอา
แล้วเราก็จะเป็นลิปสติก ยางลบเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีใสรุ้งเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มาพบกับช่อง Great Happy และช่อง Channel B Profile ได้วันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย